วันนี้วันที่ 23 มกราคม 61 เวลาบ่าย 3 14 นาที น้ำตกก้อหลวง อำเภอลี้ จังหวัดลำพูน บรรยากาศเงียบสงบ มีแต่ขับเอิบยืนอยู่บนหน้าผา อยู่บนราวไม้ เธอท่าทางจะมีความสุขมาก ไม่ว่าลำธารเล็กลำธารใหญ่ ล้วนตกอยู่ที่ต่ำ เฉกเช่นชีวิตคนเรา สูงศักดิ์หรือต่ำต้อยดังขอทาน ก็มุ่งหน้าไปสู่ความตาย ไม่มีใครหลีกลี้หนีพ้น เพราะชีวิตที่เกิดมาแล้วไม่ตายย่อมไม่มี น้ำลึกประมาณ 8 เมตร สีฟ้าเขียว